เรามาต่อกันนะคะ เราก็ได้ตัวหมวกได้ปอมปอมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะเหลือตรงแคปหมวกนะคะ ป้าใช้แผ่นแบบนี้นะคะ แผ่นขวดนม แผ่นของขวดนมเนี่ยขวดนมขวดเท่านี้เลยค่ะเนี่ยประมาณ เท่าไหร่นะป้าเคยลงไว้ให้อยู่นะขวดหนึ่งมันจะทำได้สองแคปนะคะ นี่คือต้นแบบ เลอะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าป้าใช้บ่อยมาก แล้วต้นแบบนี้มาจากไหนก็มาจากหมวกแคปเนี่ยค่ะ เอาแคปหมวกที่เราใส่อยู่นี่แหละ เอาแคปมันวางอย่างนี้นะคะเนี่ยแล้วป้าก็ตัดนะคะเนี่ย แล้วจากตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ป้าเว้นไว้หน่อยเพราะว่าป้าเคยทำเต็มแบบนี้แล้ว เต็มทั้งใบอ่ะมันไม่สวย เพราะเป็นไหมพรมมันมีความหนานะคะ มันไม่เข้ารูปเหมือนหมวกแก๊ปซะทีเดียว เราทำเป็นแบบหมวกผู้หญิงอ่ะเนาะ ก็สั้นๆจากตรงนี้มาตรงนี้เนี่ยประมาณ2นิ้วค่ะ ความกว้างนะ2นิ้ว แล้วก็จากตรงนี้ เอาออกไปเซนกว่าๆเกือบ2เซนเนี่ยค่ะ ตัดออกไปแล้วตรงนี้เราก็วาดให้มันโค้งๆนะคะ ต้องโค้งนะ เพราะว่าให้มันเข้ากับตรงส่วนหน้าผากเรานะคะ ตรงเนี้ยต้องให้โค้งๆตัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางเนี่ย ป้าก็วางแบบแล้วป้าก็ขีด เสร็จแล้วเราก็ตัด เอากรรไกรตัดธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ตัดมันจะตัดง่ายนะคะ ไม่ได้ตัดยาก มันก็ตัด ออกมาเป็นแบบนี้เลย ป้าก็ตัดมาแล้วเรียบร้อย ก็จะได้ตัวแคปแล้วนะคะ อันนี้คือแคป ทีนี้สำหรับคนที่ไม่มีขวด ไม่มีขวดน้ำ ไม่มีขวดนมเนี่ย ขวดน้ำที่สีขุ่นๆก็ใช้ได้นะคะ อันนั้นก็อ่อนเหมือนกัน ทีนี้ขวดที่แต่ขวดโค้กขวด น้ำอัดลมเงี้ยใช้ไม่ได้นะคะ ขวดใสๆน่ะ พอเราตัดเสร็จมันจะงออย่างนี้เลย มันงอเกินไป มันไม่เหมาะกับจะเป็นแคป แต่อันเนี้ยงอพอดีแล้วพอเราใส่อ่ะมันโค้งเข้ากับหน้าผากเราสวยเลยค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่ไม่มีจริงๆจะหาซื้อก็ได้นะ มันจะมีแผ่นพลาสติก ขายตามร้านเครื่องเขียนนะคะ แผ่นพลาสติกเป็นแผ่นเรียบๆนี่แหละ แต่พอเราตัดมาแล้วแคปมันก็จะเป็นเรียบๆนะคะ แคปมันจะเป็นแบนๆไม่ค่อยสวยค่ะ แคปขวดนมเนี้ยสวยที่สุดแล้วที่ป้าใช้มานะ แล้วก็จะมีอันเนี้ยแคปขวดน้ำยาล้างจาน อันนี้ก็สวยเหมือนกัน แต่อันนี้จะแข็งตัดยาก อันนี้ง่ายสุดแล้วค่ะ ตัดง่ายสุดแล้ว แล้วบังเอิญลูกป้าก็ชอบกินนมด้วย ก็เลยมีอยู่ตลอดเลย ป้าก็ใช้ไหมเหมือนเดิมนะคะ2เส้น แล้วก็เข็มเบอร์ 5/0 2เส้นของป้าเป็นไหมเส้นเล็กนะ ถ้าใครมีไหมกลุ่ม4พายก็ใช้ได้นะคะ ใช้เส้นเดียว ขึ้นต้น ขึ้นโซ่ไป18โซ่ค่ะ 1 2 17 8 ป้าไม่ได้ถักแน่นนะคะ เอาพอผ่านหัวเข็มมาสบายๆ ไม่ต้องแน่น เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมี พลาสติก อยู่ด้านในอยู่แล้วไง มันก็จะแข็งอยู่แล้ว แทงกลับมาค่ะ โซ่ที่2นะคะ 1 2เนี่ย แทงกลับมา x แล้วก็แทงที่เดิมค่ะ x อีกทีค่ะ x x 3 ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ x ต่อไป หลักต่อไปเป็น x อย่างละ 1 x 1 x ไปเรื่อยๆค่ะ หลักมุม 3 ครั้ง หลักอื่นๆก็ x ไปธรรมดาเลยค่ะ รอบเนี่ยขึ้นต้นโซ่จากโซ่เนี่ยขึ้นตรงนี้มันจะประมาณ นี่นะคะ ประมาณนี้ ถ้าสมมุติใครที่ทำ ไม่เท่ากับป้านะแต่จริงๆอ่ะหมวกแคปอ่ะแคปมันจะต่างกันไม่เท่าไหร่นะคะ มันจะมีแค่เหลี่ยมกว่ามนกว่านิดนึง เหลี่ยมกว่านิดนึงอย่างเงี้ย เราถักออกมาแล้วไหมพรมอ่ะมันมีความยืด มันมีความ ยืดตัวนะคะ มันสามารถห่อหุ้มได้หมดนะ ป้าว่าเนี่ยป้าก็จะขึ้นประมาณส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ ตรงด้านใน เสร็จแล้วพอถักวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ ตรงส่วนมุมเนี่ยต้องให้มันหุ้มตรงแหลมๆนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเพิ่มตรงมุมๆเยอะๆ ก็จะเป็นถัก x ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเห็นนะคะ ตอนนี้มันยังไม่เห็นอะไรนะ ป้าก็ถัก x มาเรื่อยๆนะคะ พอถึงตรงมุมป้าก็ลง3ครั้ง x 1 2 3 แล้วมันก็จะเลี้ยวมา เลี้ยวมาเสร็จป้าก็ x ต่อมาเหมือนเดิมค่ะ ป้าก็ถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงหลักมุมแล้ว เห็นไหมแคปวางไว้เฉยๆมันก็งอพอดีเหมือนแคปหมวกเลยไหม <laughs> มาถึงมุมแล้วนะคะ คราวนี้ตรงมุมเห็นไหมคะ เราก็ลงที่ x แรกตรงมุมเลย แล้วปกติเราต้องดึงรอหอใช่ไหม จบแถว แต่อันนี้ไม่ต้องรอหอนะคะ เราก็ขึ้น x ไปเลย แล้วก็ลงหลักมุมอีก2ครั้ง เป็น3ครั้งนั่นแหละค่ะ เนี่ยมุมเป็น3ครั้ง 3ครั้งเสร็จแล้วก็เลี้ยวกลับมาค่ะ ถ้าเราไม่ลงหลักมุม มันจะงอเข้า นี่ขนาดลงหลักมุม3ครั้งก็งอเข้า ทีนี้ถ้าของใครที่งานงอเข้าแบบนี้ ให้แก้โดยลงเป็น4ครั้งเลยนะคะ ลงหลักมุมเป็น4ครั้งเลย แสดงว่าเราถักแน่นแล้ว มันจะไม่บานออก มันจะไม่แบนออก เราต้องการงานที่แบนๆนะคะ ถ้ามันงอเข้าแบบเนี้ย ตั้งขึ้นแบบเนี้ย แสดงว่าเราถักแน่นตรงมุมเราต้องลงเพิ่มไปอีกหลักหนึ่ง เพิ่มเป็น4หลักไปเลยนะคะ แต่ของป้าป้าลง3ก็จะพอดีนะ ป้าจะไปลง4หลักตอนที่ใกล้จะจบ ตอนที่จะต้องหุ้มแหลมๆตรงนี้นะคะ 3-4 แถวสุดท้ายเนี่ย ที่มันต้องหุ้มแหลมๆนี้มันต้องทำเพิ่มขึ้นให้ตรงนี้แบนแล้วก็แหลมออกมากๆ แต่ตอนนี้ ป้าถักขึ้นแค่ ตรงมุมแค่3หลักเนี่ยพอดี ถึงหลักมุมแล้วนะคะ ก็ x หลักมุมไป3ครั้ง ตอนนี้คือได้ติดหนึ่งแล้วนี่เห็นไหมคะยังหุ้มไม่ได้ได้ติดเดียวเนี่ย ถ้าเราถักแน่นเวลาเราหักลงมา มันก็จะเป็นไหมพรมด้านหน้าด้านหลังแข็งแข็งแน่นแน่นมันก็จะไม่หุ้มลงมาดีอะค่ะว่าป้าถึงทำอ่อนๆให้มันพอบางๆไม่แข็ง ให้พอมีความนุ่ม อันนี้อธิบายละเอียดมากเลยนะคะเพราะว่า มีเห็นทำคลิปป้าทำไปหลายครั้งแล้วนะคลิปถักแคปเนี่ยแต่ว่าก็ยังมีคนทักมาถามอยู่เรื่อยๆค่ะก็แสดงว่า ยังไม่ค่อยเข้าใจป้าก็ เอาให้เน้นๆ บางคนแบบว่า ป้าคะขอแผ่นตัวอย่างหน่อย <laughs> สั่งไหมพรมเสร็จขอแผ่นแคปตัวอย่างด้วยหนูทำแล้วมันไม่เหมือนก็เลยอ่ะส่งแผ่นตัวอย่างไปให้ <laughs> มันไม่ได้ยากค่ะมันง่ายๆแค่ คือตอนแรกอะ ป้าน่ะ ประเภทลองใช้มาทุกอย่างแล้วแผ่นพลาสติกซื้อมาแบนๆก็ลองแล้ว แล้วก็ขวดอะไรที่มีอยู่เนี่ยขวดโค้กขวดอะไรที่ป้าว่ามันใช้ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าป้าลองมาแล้วไง แต่อันเนี้ยดีสุด ก็ถักมาได้ครบ4รอบแล้วนะคะ3รอบรอบนี้รอบที่4 1 2 3เนี่ยแถวที่4พอถึงแถวที่4เนี่ยพอเราเพิ่มมุมแล้ว1 2 3เพิ่มมุม 3x แล้วใช่ไหมคะก็ x มา1 2 3 3x x ที่4เนี่ยค่ะ ลงเป็น x 2ครั้งนะคะเป็นมุมให้มันขยายออกเนี่ย ตรงส่วนมุมก็จะเป็นมุมนี้มุมนี้ มุมนี้แล้วก็มุมนี้นะคะกะเอาคือ 3x นะคะมุม 3x ในช่องเดียวกันเสร็จแล้วก็ถักมา 1x 2x 3x แล้ว x ที่4ก็ลง2ครั้งอย่างนี้นะคะแล้วนอกนั้นก็ x เดียวเหมือนเดิมค่ะก็เพิ่มแค่4มุม ก็ x ไปเหมือนเดิม ตรงมุม 4มุมแล้วก็ถ้าถัก บางคนทำแคปน่ะอยากได้แคป ที่มันกว้างกว่าที่ป้าถักเนี่ยนะคะที่ป้าตัดป้าจะตัดประมาณ2นิ้วถ้าอยากได้กว้างกว่าเช่น2นิ้วครึ่งอะไรอย่างเงี้ยตรงมุมเนี้ยเราก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะอาจจะเพิ่ม ห แถวหนึ่งเว้น2แถวเพิ่มแถวหนึ่งเว้นแถวหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะเราต้องกะดูน้ำหนักมือของแต่ละคนนะคะ มันไม่เท่ากัน แบบที่ป้าคิดมาเนี่ยมันคือแบบที่เหมาะกับน้ำหนักมือของป้าน่ะ ป้าถักแบบนี้แล้วมันจะพอดีเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยถึงตรงนี้แล้วป้าก็ลง 2x แล้วก็ x 1 x 2 x 3อ้าวเกินไม่เป็นไรค่ะ x 4ขอให้มันอยู่ตรงมุมเพราะว่าไหมพรมมันมีความยืดหยุ่นอยู่แล้วอะแล้วก็พอถึงมุมก็ x 1 x 2 x 3 3x เสร็จแล้วก็ถักไป x 1 x 2 x 3 2x เสร็จแล้วก็ x ไป ก็จะเหลืออีกมุมนี้มุมเดียวนะคะเหลือมุมนี้อีกมุมเดียวแล้วจากนั้นก็ถัก x ไปก่อน1รอบค่ะ ป้าก็ถักมาได้6แถวแล้วนะคะ1 1 2 3 4 5 6คราวนี้ก็จะเพิ่มอีกรอบนึงนะก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะเพิ่มตรงนี้ นี่ 2x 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 ตรงนี้ก็ 3x เหมือนเดิมนะคะมุมก็ 3x เหมือนเดิมจะเห็นว่าแพทเทิร์นมันง่ายๆนะคะป้าไม่ได้เขียนแพทเทิร์นด้วยซ้ำเราใช้ความเข้าใจเอานะคะคือมันง่ายๆนั่นแหละ เนี่ยพอถักมาคราวนี้มุมมันก็จะย้ายมานะเพราะว่ามันขยายออกไง6แถวแล้วใช่ไหม6 7 7x แล้วค่อย ใส่ v ไป1ตัว อย่างนี้แล้วก็ถักต่อไปค่ะ ก็ถักไปเรื่อยๆตัวอื่นก็จะเป็น x x แล้วก็ v v เสร็จก็ 3x 3x เสร็จก็ v v เสร็จก็ x v 3x อย่างเงี้ยค่ะไปอีกหนึ่งรอบจากนั้นไปก็แถวต่อไปก็จะถัก x ค่ะถักมาได้ทั้งหมด8แถวแล้วนะคะพอแถวที่9เนี่ย9กับ10ส่วนใหญ่ป้าจะทำ10แถวนะคะบางทีก็10แถวครึ่งบางทีก็11แถวแล้วแต่ แผ่นพลาสติกของเราอะนะคะทีนี้พอถึงเนี่ยแถวที่9กับแถวที่10ตรงมุมนี้นะคะป้าจะเพิ่มเป็น4หลักนะปกติเราจะลง3หลักใช่ไหมคะตรงเนี้ย1 2 3 4เนี่ยค่ะป้าจะลง4หลักแล้วก็ หลักอื่นก็จะเป็น x ไปเหมือนเดิมเลยค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เหมือนเดิมส่วนคนที่ทำกว้างออกไปจากกว้างออกไปกว่าของป้านะก็อาจจะต้องเพิ่มตรงมุมตรงนี้อีกเหมือนเดิมนะคะก็เพิ่มเหมือนที่ป้าอธิบายให้ฟังนี้แหละเราต้องดูชิ้นงานของเราด้วยว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูของเรากันนะคะของป้าเนี่ย ว่ามันเป็นยังไง ใกล้หุ้มแล้วนะ ของป้าก็จะทำประมาณ 11 แถว 10 แถว 11 แถวเนี่ยค่ะ ถ้า 10 แถวเนี่ยก็อีก 2 แถวใช่ไหมอีก 2 แถวมันก็จะมาเต็มตรงนี้พอดีเลย ป้าก็จะแบบดึงตึงๆอ่ะ ป้าชอบแบบดึงให้มันขึงให้มันตึงๆอย่างเงี้ย แล้วก็เย็บให้มันติดอยู่แบบตึงๆเหมือนเราขึง อะไรสักอย่างนึงแล้วเราชอบขึงให้มันตึงๆนะคะ ถ้ามันหย่อนๆมันก็จะเป็นแบบ ยังไงอ่ะ มันไม่เข้ารูปเข้ารอยอะนะคะป้าก็ถักมาได้ครบ 10 แถวแล้วนะคะ พอถึงตรงมุมตรงนี้ไม่ลง4หลักแล้วนะ ก็จบแถวเลยค่ะ จบ 10 แถวป้าพอแล้วนะคะ คือเสร็จแล้วเนี่ยได้แบบนี้ ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัดไหมออกค่ะ เหลือไว้ประมาณว่าเราเย็บ เหลือไว้ให้พอสำหรับเย็บติดกับหมวกค่ะ นี่ เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงมุมที่เราเพิ่มสีมันก็จะปิดมุมพอดีเลย เราก็เริ่มจากตรงมุมนี้แหละค่ะ เย็บติดเลย เย็บง่ายๆ สอยแทงจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแค่นั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แคปก็ได้มาแล้วเรียบร้อย คราวนี้เราก็เอาแคปเนี่ย มาเย็บติดกับหมวกค่ะ เราก็กะด้านหน้าเนี่ยนะคะ เอาหมวกวางลงแล้วก็กะด้านหน้า เอาให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ นี่แบบนี้ เนี่ยให้มันเหลือตรงริมด้านนี้กับด้านนี้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆสอยไปก็เหมือนกับตอนที่สอยแคปนั่นแหละค่ะ ป้าก็เย็บมาถึงมุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็ซ่อนไหมไว้ข้างในได้เลยค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมวกสีหวานหวานก็ง่ายๆลองไปทำกันดูนะคะ ก็ได้1ชิ้นงานแล้วนะสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ